จากนี้ค่ะวันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเกษตรมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ทำการเกษตรในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ค่ะที่มีภาคการเกษตรเป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับวิกฤตการขาดแคลนอาหารในโลกในขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศในอาเซียนของเราจะส่งออกสินค้าทางการเกษตรได้มากขึ้นค่ะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญนะคะคือสินค้าเกษตรเนี่ยที่จะส่งออกมันจะต้องมีคุณภาพนะคะซึ่งต้องเริ่มต้นดูแลตั้งแต่การเพาะปลูกเพราะฉะนั้นนะคะปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณค่ะเม็ดสีเขียวมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะธาตุอาหารเสริมอันนี้เนี่ยจะตรงตามความต้องการของพืชนะคะมีมากมายหลายสูตรให้เกษตรกรเนี่ยค่ะสามารถที่จะเลือกใช้แล้วก็ใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนนาข้าวผักปาล์มน้ำมันนะคะยางพาราอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันซึ่งเกษตรกรนะคะก็จะเชื่อมั่นในปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณที่ทำให้พืชแข็งแรงผลผลิตสูงซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดค่ะปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ทำเรื่องของการเกษตรนะคะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูได้ค่ะ
ครับอ่ะพูดถึงเรื่องของการเกษตรนะครับเรื่องของโลจิสติกก็สำคัญวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโอกาสธุรกิจข้าวและปศุสัตว์บนเส้นทางรถไฟลาวจีนกับนายหัวอัดครับ
Good Morning อาเซียน ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีค่ะโอ้เสื้อสวยนะคะในหัว
สวัสดีครับ <laughs>
ครับ สวัสดีครับ <coughs> ดรเจตครับ คุณลิซ่าครับ
ค่ะ
ฮะ
ผู้ฟังทั่วประเทศครับ พี่น้องชาวใต้ครับผมสวัสดีครับบายดีกันไหมครับผม
ครับอ่ะอาจารย์ต้องพูดสบายดีแบบว่าเอ่อทักทายคุณผู้ฟังที่สปปลาวนี่มีคนฟังจากสปปลาวเยอะนะครับเนี่ย
ใช่ เยอะครับ เยอะครับ แต่วันเจอพอวันศุกร์ปั๊บเนี่ยก็อยากกินโรตีสายไหมทุกทีเลยไม่รู้เป็นยัง
เพราะว่าเห็นผมลิซ่าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะเอาแป้งมาห่อฮะ
<laughs> ครับผม
โอ้อาจารย์ อาจารย์เสื้ออาจารย์แบบว่าอันนี้แบบว่ามาจากสปปลาวนะรอดแล้วเหรอหรืออะไรเอ่ย
อ่า อ่าฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
นะ ฮอดแล้วเนี่ยผมเมื่อก่อนว่าคิดฮอดเนี่ยก็คือคิดถึง
คิดถึง
อ่
หรือเปล่า
คิดถึง
า
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆใช่ฮอดแล้วนี่ก็คือว่าดรเจตคุณลิซ่าฮอดแล้วนี่ยังไงฮะแปลว่าอะไร
ใช่ใช่
แปลว่าอะไรคะ
รอดเหรอหรืออะไรฮะมันคืออะไร
ถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่ามีรูปจัก้รยานด้วย
อ๋อถึงแล ว อ๋อ
ถึงแล้วหลวงพระบางนี่นี่นี่หลวงพระบาง
อ๋อ arrived นะฮะ
arrive มาถึงแล้วอ่
เออมาถึงแล้ว
อ่าถึง
า
นะอ๋อแสดงว่าคือเช็คอินแล้วอ่ะอาจารย์อาจารย์อัดเช็คเช็คอิน
แล้วหลวงพระบาง ใช่
เช็ค
แล้วอ่ะ
ใจเย็นแล้วถูกต้อง
อินแล้ว
เช็คอินแล้วอ่ะเออ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อ๋ออ่านไม่เห็นคำว่าหลวงพระบางข้างล่างอ่ะฮอตแล้วหลวงพระบางก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออเช็คอินแล้วอ่ะเช็คอินหลวงพระบาง
นะ เมื่อกี้กดเมื่อกี้กดต่ำไปนะเห็นกางเกงด้วย
นี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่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 ต่ำขนาดนั้นแคปไม่ทันแคปไม่ทันอาจารย์นะเอ่ออาจารย์ครับโอ้น่ายินดีนะครับตอนนี้สมาชิกที่จะร่วมทริปเต็มเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ เอ่อ เต็มภายในสองอาทิตย์นะครับเต็มภายในสองอาทิตย์เร็วมากครับผมเร็วมาก
สุดยอดอาจารย์ ครับอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกท่านอื่นไว้ว่าเวลาที่ถ้าเรามีทริปแบบนี้อีกนะครับก็ ต้องรีบนะฮะ
ต้องรีบรอไม่ได้เลยนะคะ
demand สูง competitive นะครับแข่งขันสูงนะฮะ
ใช่
ครับผมครับผมโอเคครับเอ่อเข้าสู่ประเด็นนะครับเอามีเวลาเบรกแรกสองนาที
ค่ะ
เบรกแรกสองนาที
<laughs> มัวมัวแต่ดูกางเกงกัน
มัวเก่งผมดูเก่งผมเอ่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะครับเอ่อผมก็จะพูดเรื่องลาวไปจนกว่าผมจะเดินทางไปลาว
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะร่วมกับแฟนคลับรายการ Good Morning ASEAN นะครับวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นเดือนหน้านะครับต้นต้นเดือนหน้านะฮะ
อืม ครับ ครับอาอาจารย์ครับเราไปถึงสักเจ็ดสิบห้าค่อยเบรกก็ได้ฮะจะได้มีเวลาคุยกันสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อเจ็ดสิบห้านะฮะโอเคครับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยพอดีพอดีเลยว่าสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับทั้งสองท่านรู้จักไหมเคยได้ยินเบอร์เปล่า
ได้ครับ ครับรู้จักครับ ครับครับ
อ่า
ค่ะ
เขาเชิญผมไปบรรยายเรื่องของความร่วมมืออุตสาหกรรมนะฮะใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี
อืม
สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมโดยกองเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็คือติ้งแตงนะฮะมันสมองของประเทศที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม เขาก็ให้ผมไปบรรยายเรื่องความร่วมมือในกลุ่มประเทศ เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี นะฮะ เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี คุณลิซ่าคงได้ยินไหมได้ยินนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันจะคำนี้มันจะอยู่ในแวดวงของนักวิชาการแวดวงของข้าราชการ กระทรวงนะฮะ ผู้จัดรายการนะทางด้านระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้แต่มันไม่สื่อไปถึงประชาชน
อืม
นะฮะถ้าเราหลายๆกรอบความร่วมมือเนี่ยถ้ามันสื่อไปถึงประชาชนเนี่ยก็จะทำให้มันขับเคลื่อนไปได้เร็วขึ้นนะพอพูดถึงเรื่องนี้เรื่อง เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี เนี่ยผมว่ามันอยู่ในแวดวงค่อนข้างจะจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความร่วมมือลดช่องว่างนะฮะลดแกปนะฮะให้มีมากขึ้นเพราะอะไรครับ เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับก็คือว่าถ้าท่านกดใน Google ขณะนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือ
ครับ
ลุ่มแม่น้ำอะไรครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่าเป็นความร่วมมือในสามลุ่มแม่น้ำ นะก็คือแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงเจ้าพระยาประเทศไทยและอิรวดีในเมียนมานะเป็นความร่วมมือสามลุ่มแม่น้ำในสามลุ่มแม่น้ำเนี่ยมีประประเทศอยู่ ห้าประเทศก็คือไทยกับ ซี แอล เอ็ม วี ลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามมีห้าประเทศนั้นในแง่ตลาดนี่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะฮะประมาณสักผมคิดเร็วๆถ้าเอาประชากรบวกกันก็จะประมาณสักสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบครับคุณลิซ่าครับคุณ
ค่ะ
ครับ
ลิซ่าก็ตั้งใจฟังเพลินๆเลยนะฮะ นะฮะแล้วมีเป็น พื้นที่ที่มี ศักยภาพมากครับคุณลิซ่าด็อกเตอร์ครับ
ครับ
มีอะไรนะประชากรนะแรงงานพร้อมนะฮะแรงงานพร้อมนะฮะทรัพยากรธรรมชาติพร้อมนะฮะและได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีจากหลายๆประเทศโดยโดยเฉพาะยิ่งสปป.ลาวได้สิทธิ
อือฮึ
พิเศษด้านภาษี ส่งออกไปในประเทศจีนในฐานะที่เขาติดประเทศจีนนะในฐานะที่เขาติดประเทศจีนนะเขาก็ได้สิทธิพิเศษด้านภาษีเพราะฉะนั้นนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนก็จะได้สิทธิควรจะไปใช้สิทธิประโยชน์ตรงนั้นด้วย ในการไปบรรยายเมื่อวานคนฟังในที่โรงแรมแถวพระรามหกนี่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบคนในโรงแรม
ครับ
ออนไลน์ก็ประมาณสักเกือบหนึ่งร้อยคนก็รวมแล้วก็ประมาณสัก onsite และออนไลน์ก็ประมาณสองร้อยคนได้นะครับก็คนสนใจว่าโอกาสของ เอ็กซ์ เมด นะในเรื่องของอุตสาหกรรมนี่มีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยววันนี้จะโฟกัสที่ลาวนะแต่จริงๆมีหลายอุตสาหกรรมที่สามารถจะเชื่อมโยงกับประเทศใน ซี แอล วี นะฮะไม่รวมมาเลเซียนะครับ ซี แอล วี ก็คือมีชายแดนติดกับประเทศไทยยกเว้นเวียดนามแต่ว่าเนื่องจากเวียดนามติดกับ ลาวติดจากกัมพูชาด้วยก็พ่วงไปด้วยนะฮะใน เอ็กซ์ เมก น่าสนใจครับว่าอายุสิบเก้าปีแล้วนะเข้าสู่หนุ่ม ใหญ่ฉกรรจ์แล้วนะฮะแข็งแรงแล้วนะแต่ว่าการขับเคลื่อน เอ็กซ์ เมก ค่อนข้างจะขับเคลื่อนไปช้ามากนะฮะผมก็หนึ่งประเด็นในนั้นก็คือว่ามันยังไม่ถึงประชาชนนะนะเพราะนั้นสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็อยากจะทำให้แกปนี่มันลดลงนะที่เราสามารถเชื่อมโยงอุตสาหกรรมได้ในฝั่งพม่าเร็วๆก็คืออุตสาหกรรมประมงครับมีหลายอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ในฝั่งลาวก็จะมีข้าวและปศุสัตว์ที่ผมจะพูดวันนี้นะแล้วก็ฝั่งกัมพูชาก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่ ทันสมัยรักโลกรักสิ่งแวดล้อมมีความยั่งยืนและก็ มะม่วง อบแห้งนะฮะนี่สี่จุดที่จะโยงไปทั้งใน ซี เอ็ม วี แล้วก็ไป ในเวียดนามด้วยนะครับแม้จะไม่ได้ติดเวียดนามก็ตามนะครับ ในเมื่อวานเนี่ยมี รองประธานการค้า และอุตสาหกรรมของหลวงพระบางเนี่ยออนไลน์เข้ามาด้วยลองให้ออนไลน์เข้ามาด้วยนะฮะพบว่ามันมีโอกาสในลาวอีกเยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ฟังครับนะ ลาวเนี่ย ง่ายๆดรเจตผมจำได้ดรเจตเคยถามผมว่า
ครับ
สรุปสั้นๆได้ไหมว่า มีโอกาสยังไงในสปป.ลาวและและมันดียังไงที่จะไปลงทุนในสปป.ลาวหนึ่งในนั้นก็คือท่านรองประธานของหลวงพระบางนะฮะบอกเองซึ่งคิดว่าเป็นนักธุรกิจด้วยว่าภาษาเนี่ยคุยกันรู้เรื่อง
อือฮึ
ครับ
นะเขาก็ไม่ได้เขาพูดภาษาจีนไม่ได้นะแม้จะนักลงทุนจีนอยู่ในบ้านเขาเยอะนะเขาก็บอกเขาพูดภาษาจีนไม่ได้แต่ถ้าเป็นไทยนะนักลงทุนไทยเข้าไปนักธุรกิจไทยเข้าไปเนี่ยภาษามันสื่อสารกันง่ายอันนี้เป็นเป็นจุดเด่นนะที่สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ง่ายเลยนะแล้วมันมีโอกาสอีกเยอะเลยซึ่งก็ตรงกับที่ผมไปบรรยายเมื่อวานว่า
อือฮึ อืม
ข้าว และปศุสัตว์ ข้าวเนี่ยหลายท่านอาจจะ ท่านที่ฟังอยู่นะครับท่านขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้เลยนะครับมีโอกาสอีกเยอะเลยผมยกตัวอย่างเรื่องข้าว ข้าวนี่หลายท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะคนใน ลาวเนี่ยเขากินข้าวเหนียวเนี่ยเราไปลงทุนเรื่องข้าวแล้วเราจะขายได้นะครับเราไปขายนักท่องเที่ยวครับ
อือฮึ
นะคนจีนเนี่ยนะคนจีนหรือนักท่องเที่ยวอื่นเนี่ยนะครับเขากินข้าวข้าวเจ้านะก็กินข้าวเจ้าก็ไม่ได้กินข้าวเหนียวเราไปทำเพื่อจะขายนักท่องเที่ยวอื่นที่เข้ามาเที่ยวในสปปลาว
อืม
หลายท่านกังวลว่า หลายท่านกังวลว่าเออลาวเศรษฐกิจขณะนี้มีปัญหาซึ่งมีปัญหาทั่วโลกแหละครับนะ
ค่ะ
จะเหมือนกับศรีลังกาหรือเปล่าคุณลิซ่าอ่ะ เจ็ดสิบห้าครับผม
ถูกต้อง
โอ้โหเป๊ะมากนะฮะ
เป๊ะมากค่ะอ่ะ เราได้เห็นโอกาสแล้วนะคะ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของข้าว
ครับ
นะคะ แต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วมาดูกันต่อว่าโอกาสอื่นๆมีอะไรบ้างกันนะคะ
ครับพักสักครู่ครับ
ผมครับผม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน และปตทสผพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือตัวทองของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่
เกษตรกรไทย
ดีกับทุกคน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ทำไมวันนี้บ้านเรามันหนาวเหมือนอยู่ขั้วโลกแบบนี้ล่ะครับ ก็วันนี้น่ะพ่อเขาบ่นตั้งแต่เช้าว่าร้อนอย่างนั้นร้อนอย่างนี้แม่ก็เลยจัดแอร์ให้เขาไป สิบแปด องศา หนาวสะใจไปเลยจ้ะ
พ่อกูว่าจะหนาวไปถึงตอนจ่ายค่าไฟอะสิ
งั้นเอาทริคลับของผมไปใช้ได้เลยง่ายมากด้วยการเปลี่ยนมาเปิดแอร์ ยี่สิบหก องศา พร้อมเปิดพัดลมควบคู่ไปด้วยรับรองหนาวสะใจ
แล้วก็อย่าลืมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะจ๊ะทุกคน
ร่วมใจประหยัดพลังงานไปด้วยกันกับ กฟผ. ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ร่วมคุยข่าวผ่านทาง สี่หกแปด สามเก้าเก้าเก้า และ Official Line at m c o t News
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning อาเซียน
ครับกลับมาติดตามในหัวอัดกันอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงสิ่งที่ลาวเนี่ยได้เปรียบนะฮะทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องสนใจแล้วไปลงทุนที่ลาวนะเรื่องของภาษาอันนี้ผมว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะอาจารย์อย่างตอนที่อาจารย์ก็
ค่ะ
ใช่ครับ
คงจะรู้สึกเหมือนผมตอนที่เราไปไปที่หลวงพระบางอ่ะเรารู้สึกเหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะ
อื
ใช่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 
ม
โอ้เรารู้สึกแบบภาษาอังกฤษคือ feel at home มากคุณลิซ่าโอ้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าใช้ภาษาไทย
ใช่ใช่
ใช่
ก็ได้ค่ะ
ครับนินทาอะไรไม่ได้เลยนะคุยอะไรกันจะคน
ไม่ได้
อันที่สองครับดรเสริมดรอย่างนี้ครับว่าในการไปทำธุรกิจที่ลาวในการไปลงทุนที่ลาวเนี่ยคิดอย่างนี้ครับ
ฮะ
ให้ร่วมกันพัฒนาธุรกิจร่วมกันและส่งไปประเทศที่สาม นะเพราะนั้นก็ผมพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าเศรษฐกิจลาวจะเป็นอะไร
อือหือ
ถูกไหมครับเราส่งไปจีนเราส่งไปทั่วโลกเราก็สบายใจแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวลาวจะเหมือนกับศรีลังกาหรือเปล่าไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะฮะเพราะเขาได้สิทธิไปเฉพาะจีนเนี่ยนะครับท่านก็ส่งไม่หวาดไม่ไหวแล้วฮะ
ครับ อืม
เพราะลาวติดประเทศจีนนะฮะแล้วดาวลาวได้สิทธิประโยชน์อีกหลายๆเรื่องนะฮะจากประเทศจีนในฐานะที่ก็มีพื้นที่ติดกันคิดแค่นี้ครับว่าเราไม่ต้องไปคิดว่าเขาเศรษฐกิจเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะส่งเราเป้าหมายเราส่งจีนก็พอแล้ว
ใช่ใช่
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนตลาดใหญ่มากไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่นเลยครับแค่นี้ทำไม่ได้เถอะนะข้าวทำไมต้องเป็นข้าวนะฮะจริงๆมีหลายอุตสาหกรรมนะครับมีหลายธุรกิจข้าวก็เพราะว่า เนื่องจากที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอย่างที่ผมบอกนะฮะเพราะฉะนั้นข้าวก็จะเป็นหนึ่งตัวที่จะต้องขายกับนักท่องเที่ยวและพัฒนาเป็นข้าวแปรรูปได้อีกหลากหลายซึ่งเราเข้าไปเติมเต็มให้กับสปป.ลาวอันที่หนึ่งอันที่สองครับน่าสนใจสปป.ลาวเนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งคนลาวเองเนี่ยสิ่งที่เขาเน้นเวลาเขาทำเกษตรครับด็อกเตอร์ครับคุณลิซ่าครับผมก็คือต้องเป็นเกษตรปลอดภัยปลอด
ครับ
อืม
สารพิษอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
อือฮึ
นะเห็นไหมเพราะนั้นก็จะไปทำข้าวเรื่องข้าวออร์แกนิก ข้าวอินทรีย์ข้าวปลอดสารพิษสองโมเดลครับ business model ที่จะไปก็คือว่าเราไปลงทุนนะเราไปปลูกนะครับร่วมกับเขานะครับเอาเรื่องของการ training เอาเรื่องของนวัตกรรมเข้าไปร่วมเขาในการทำธุรกิจร่วมกันนะปลูกเสร็จแล้วกลับมาสีบ้านเราก็ได้
อืม
packaging ที่บ้านเราก็ได้ส่งออกต่างประเทศหรือส่งกลับเขาขึ้นบนเส้นทางรถไฟลาวจีนก็ยังได้นะหรือให้เขาเอ่อ เราไป ปลูกที่เขา ไปสีที่บ้านเขาก็ยังได้เป็นสองโมเดลนะครับส่วนกรณีของปศุสัตว์เนี่ยผมว่าเทียบกับข้าวกับปศุสัตว์กับปศุสัตว์เนี่ยโอ้โห เมื่อวานเนี่ยน่าสนใจมากว่าเนื่องจากว่ามีมีวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับในแวดวงธุรกิจเข้ามาพูดคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สิทธิพรผู้เชี่ยวชาญโคเนื้อนะครับอาจารย์พงศักดิ์จากสภาอุตสาหกรรมนักธุรกิจในกัมพูชาด้วยนะคุณสิริกุลนักธุรกิจที่หนองคายพี่ติ๋มนะนักธุรกิจที่แม่สายเชียงรายนะครับแล้วก็นักธุรกิจที่หลวงพระบางอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีหลายอุตสาหกรรมหนึ่งในนั้นที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือเรื่องของปศุสัตว์
ครับ
มากนะผมเรียนท่านทั้งหลายอย่างเงี้ยผมฟังแล้วเนี่ยผมอยากจะไปทำธุรกิจเรื่องปศุสัตว์ทันทีนะ เพราะว่าจีนนี่นะครับให้โควต้าฟังดีๆนะฮะคุณลิซ่าคุณดอกเตอร์ครับท่าน
ค่ะ
ครับ
ผู้ฟังครับจีนให้โควต้าโคเนื้อลาวห้าแสนตัว at least อย่างน้อยห้าแสนตัวครับท่านที่รักครับห้า
อืม
อืม
แสนตัว
ฮะ
ลาวส่งได้เท่าไหร่ดอกเตอร์ติ๊กติ๊กติ๊กคิดดอกเตอร์คิดดิส่งได้เท่าไหร่ดอกเตอร์เดาดิดอกเตอร์เดาดิ
<laughs> ก็อาจารย์เฉลยเลยดีกว่าฮะ
เออจะเลยดีกว่าจะเลยดีกว่าสองจากห้าแสนนะห้าแสนได้สองพัน
ครับ
โอ
ส่งได้สอง้พัน
ค่ะ
คุณว่าอยากจะทำธุรกิจปศุสัตว์ไหมล่ะอยากไหมอยาก
มันมีโอมันมีโอกาสใหญ่มากเลยนะคะตรงเนี้ย
เออเขาต้องการห้าแสนให้โคว
โอ้
อืม
ต้าลาวเฉพาะเลยห้าแสนตัว
ยังมี ยังมีรูมอีกเยอะเลยเนาะ
โอ้
ครับ
โอ้มหาศาลนะครับเพราะนั้นเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะไปเลี้ยงที่นั่นนะไปเลี้ยงโคที่นั่นนะร่วมกันนะอย่างได้ได้บอกว่าได้เปรียบด้านภาษานะพื้นที่ก็มีไหมมีแล้วนะครับนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าจีนต้องบอกว่าเป็นโคเรื่องเอาโคจากประเทศไทยไปได้ไหมไม่ได้ไม่ได้นะเขาบอกต้องเป็นโคที่เลี้ยงจากสปป.ลาวนะ
อืม
ฮะ
ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดสินค้านะแหล่งกำเนิดสินค้าก็คือแต่ต้องกำเนิดในประเทศนั้นๆที่ได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้เพราะนั้นเราไปร่วมกับเขานะถ้าช้านะช้าช้าไม่ใช่จะได้พระเล่มงามนะครับจีนมาตั้งโรงฆ่าสัตว์ที่เอ่อสิบสองปันนาแล้วนะฮะสิบสองปันนาก็คือใกล้กับบ่อเต็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรออยู่นี่นะครับ
ครับจ่อมาจ่อแล้วนะฮะอืม
รออยู่แล้วครับถ้าเราไปทำเนี่ยมันเป็นโอกาสมหาศาลอันที่หนึ่งนะครับที่เป็นโคเป็นเป็ดนะเพื่อไปเชือดที่ในฝั่งของสิบสองปันนาศรีสวนปันนานะศรีสวนปันนานะฮะเป็นเขตปกครองตนเองศรีสวนปันนาสิบสองปันนาอย่างที่ว่านอกจากนี้นะนะครับกลุ่มที่เป็นเนื้อแปรรูปเนื้อพรีเมียมผมไปสำรวจตลาดวังเวียงผมไปสำรวจหลวงพระบางผมไปสำรวจตลาดบ่อเต็นซึ่งตลาดบ่อเต็นก็เงียบอยู่แล้วนะเดี๋ยวค่อยๆคลี่บ่อเต็นนะเข้าใจว่าศุกร์หน้าจะเป็นเรื่องบ่อเต็นนะไม่พูดบ่อเต็นไม่ได้ไม่พูดบ่อเต็นไม่ได้ต้องพูดนะผมไปสำรวจตลาดวังเวียงตลาดหลวงพระบางตลาดในนครหลวงเวียงจันทร์ผมพบว่ากรณีที่เป็นเนื้อนะคนที่กินเนื้อเนี่ยตอนนี้เยอะมากนะ
ค่ะ
อืม
แต่เนื้อที่ขายในสปป.ลาวนะฮะบางกลุ่มบางส่วนที่ขายในห้างร้านยังเป็นเนื้อที่ ไม่น่ากินเท่าไหร่อันนี้ขอโทษขอโทษอันนี้เป็นความคิดเห็นของผู้บริโภคนะครับท่านพี่น้องชาวลาวครับอันนี้ในฐานะนักวิจัยนักวิชาการนะครับต้องพูดว่าถ้าเราเอาเนื้อดีๆจากประเทศไทยพรีเมียมเนี่ยเข้าไปขายนะเพื่อขายในตลาดในสปป.ลาวจะไปได้อีกเยอะเลยแต่ไม่ใช่ว่าไป
ครับ อืม
take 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 นะไม่ใช่เอาเอา
อ่าถูกต้อง
ไปร่วมกันพัฒนาครับผมไปร่วมไปไปร่วมกันเติมเต็มจุดแข็งที่ไทยมีธุรกิจ ของไทยที่มีอยู่เรื่องแข็งแข็งเก่งๆไปเติมเต็มไปเติมเต็มเรื่องธุรกิจในสปป.ลาวโดยเฉพาะเนื้อแพคเกจจิ้งเนื้อพรีเมียมโอ้โหถ้ามีเนี่ยนะขายได้ระเบิดระเบ้อเลยโดยเฉพาะยิ่งร้านนะร้านเนื้อสเต็กดีๆนะในสปป.ลาวนะครับวังเวียงเดี๋ยวค่อยมาคลี่วังเวียง
อืม ครับ
หลวงพระบางเดี๋ยวค่อยมาคลี่หลวงพระบางหลวงพระบางดรไปมาแล้วจะเห็นว่ามีร้านอาหารอร่อยอร่อยตกแต่งสวยงามบรรยากาศสบายสบายเยอะมาก แต่ยังไม่มีร้านเนื้อสเต็ก ของประเทศไทยอยู่นะควรจะไปนะ จีนเปิดประเทศเมื่อไหร่คำว่าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่หมายความว่าจีนไม่มีนโยบาย แซด ซี พี Zero Covid Policy เมื่อไหร่นะฮะจีนเข้ามาเต็มนะผมว่าขายกันระเบิดระเบ้อเลยนะขายก็ไม่ทันเพราะนั้นพวกนี้ไปทำได้หมดเลย
ครับ
นอกจากนี้นอกจากข้าวนอกจากปศุสัตว์แล้วอาหารทะเลนะ
อ่าต้องการเหมือนกัน
ปลากุ้งก็มีโอกาสมาก
ครับ
ไอเนี้ย ขุดมาจากเมื่อวานตรงๆเลยก็คือว่าท่านรองประธานซึ่งเป็นนักธุรกิจที่หลวงพระบางก็บอกว่าอาหารทะเลนี้ก็เป็นตัวที่สนใจอาหารทะเลที่หลวงพระบาง ขายเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบตัน
อือฮึ
หนึ่งร้อยห้าสิบตันเยอะนะ
ครับ
นะแล้วความต้องการยังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ปศุสัตว์พูดไปแล้วว่าเขาต้องการเท่าไหร่นะอาหารทะเลก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ความต้องการเพิ่มสูงมากจากนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นบนเส้นทางรถไฟลาวจีนผมย้ำอีกครั้งก็คือเครื่องจักรการพัฒนาเศรษฐกิจของสปป.ลาวและจะตอบโจทย์ทุกเรื่องเลยตอบโจทย์เรื่องของการทำธุรกิจตอบโจทย์เรื่องของการทำอุตสาหกรรมตอบโจทย์เรื่องของการทำการท่องเที่ยวหมดเลยด็อกเตอร์รายงานว่ามีการยกเลิกเส้นรถเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปนั่งเครื่องบินทำไมล่ะครับก็รถไฟก็สะดวกกว่ารถไฟความเร็วสูงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไปสะดวกกว่านะฮะลากเกินไม่ต้องไปขึ้นเครื่องนะครับสะดวกกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสบนเส้นทางรถไฟลาวจีนอีกเยอะเลยครับดรวันศุกร์ถัดๆไป
อืม
จนกว่าจะเดินทางไปกับแฟนคลับ
เป็นซีรีส์นะฮะ
นะของ Good Morning อาเซียน คลี่เรื่องสปป.ลาวไปเรื่อยๆนะครับผมดรครับ
ครับอ่ะนะมีคุณผู้ฟังทักเข้ามาบอกว่าคุณน่าจะคุณคุณเจงนะบอกคุณหรือคุณเจ๋งไม่แน่ใจนะบอกว่าฝากทุกวันตอนเช้านะรายการของเราเนี่ยแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าพลังเสียงของ <laughs> ในหัวอัดนะฮะ แล้วก็เสียงเสียงหัวเราะที่ทรงพลัง
ครับผมครับผม
กำลังจะบอกเลยพลังหัวเราะด้วยนะ
ฮะ แล้วก็มีบางท่านบอกว่าในหัวอาจวันศุกร์มันไม่พอขอวันอื่นได้ไหมนะมีคน
<laughs>
คิดว่าอาจารย์อาจารย์อาจจะเสียพลังชีวิตไปเยอะเอาเป็นว่าใครอยากได้แบบว่าคุยกันในหัวอัดทั้งวันทั้งคืนต้องมาร่วมทริปทีเนี้ยจะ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 ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
อ่า ใช่
ปีหน้าปีหน้าดรปีหน้าเนี่ยผมคาดว่าจะจัดไปมาเลเซีย
อืม
อ่าครับ อ่างั้นต้องไปกินนาซีรามากับผมนะ
อ่า อ่านะ อ่าใช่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 ปีหน้าปีหน้านะคาดว่านะไม่ไม่แผนคิดในใจแต่ว่า พูดออกไปแล้ว
พูดเขาเรียกพูดดังๆคิดในใจดังๆคิดในใจดังๆอ่ะวันนี้ต้อง
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณในหัวอ่านมากนะครับที่มาคุยกับเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยครับ
ค่ะ
warm up กันก่อนเนาะจนถึงทริปจริงๆที่เราจะไปกันในเดือนหน้านะครับอากาศน่าจะดีเลยอิจฉา
ครับ
อ๋ออยากไปบ้างเลยนะคะ
โอ้
จบแล้วจบด้วยคำว่าฮอดแล้วหล
ฮอต
ฮอต
วงพระบาง
แล้วฮอตเช็คอินแล้วนะเดี๋ยวไปฮอตกับในหัวอัดนะครับอ่ะวัน
แล้ว ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีดรบุริศาท่านผู้ฟังครับผม
ครับ ครับ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรอัจพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ